เป็นนักกีฬาลีลาศมาตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าวัฒนธรรมการเดินไปถามกรรมการไปคุยกับกรรมการอย่างเงี้ยมันปกติ ถ้าเกิดเราจะแพ้เราไม่ชนะอะไรเงี้ยมันปกติมากแต่เราแค่อยากรู้เท่านั้นเองว่าแบบเราไม่ดีตรงไหน เราอยากได้ยินความเห็นเขาอะค่ะว่าเขาเห็นเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยได้รู้สึกว่าเนทอยู่รอดมาได้แบบ27 ปีแล้วก็สบายดีมากๆ เพิ่งมารู้สึกว่ามันมีปัญหาก็ตอนแบบประกวดนางงามเนี่ยแหละค่ะเนทอะเคยไปอ่านมาว่าจริงๆแล้วความมั่นใจอะค่ะมันเริ่มมาจากการที่เราจะต้องเอาตัวเองอะไปอยู่ในสังคมที่ทุกคนมีพลังบวกเราก็เลยสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ แล้วก็มั่นใจตัวเองได้ แล้วก็ที่สำคัญคือเนทรู้สึกว่าเนทไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน สวัสดีค่ะ ชื่อเนทค่ะ ศิตานันท์ อัศวกิติกรค่ะ อายุ 27 จะ 28 แล้วค่ะ ก็เป็นลูกเรืออยู่ค่ะ แล้วก็มีทำฟรีแลนซ์บ้างนิดๆหน่อยๆ มีสอนลีลาศด้วย เขียนคอนเทนต์บ้าง แล้วก็รับเป็น graphic designer อะไรแบบเนี้ยค่ะ คือเราเป็นนักเต้นนะคะ เราชอบเต้นชอบการอยู่บนเวที เราคิดว่าในชีวิตหนึ่งถ้าเราได้อยู่บนเวทีนางงามอะไรอย่างเงี้ย ใส่ชุดสวยๆ เดินสวยๆ แล้วก็มีเพื่อนกรี๊ดอยู่ที่บ้าน ก็เป็นอะไรที่แบบว่าตั้งใจไว้ว่าถ้าทำได้ก็คงดีอะไรเงี้ย ชอบดูนางงามค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ถึงกับเป็นแฟนพันธุ์แท้ เราคิดว่ามันเป็นเวทีที่ให้ผู้หญิงอะได้เข้าไปแสดงศักยภาพของตัวเองไปในระดับสากล แล้วก็แสดงคุณค่าที่มันเป็นระดับสากลนะคะได้ จริงๆคือตัดสินใจเองก็คือบอกที่บ้านแบบแค่บอกเฉยๆอะค่ะ ไม่ได้มีใคร support อะไรเพิ่มเติม เราก็ผิดหวังเพราะว่าเราก็มีคนรอบตัวหรือมีอะไรที่เขาดูนางงามบ่อยอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าแบบเราค่อนข้างทำได้ดีนะ เราค่อนข้างจะมีศักยภาพที่น่าจะเข้าไปในรอบแบบ30 คนได้สบายๆอะไรเงี้ยอารมณ์เหมือนแบบเหมือนโดนฉีดยาแบบเฮ้ยยังไงก็เข้า30 คนแม้กระทั่งนางงามกันเองเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบทำไมเราไม่เข้านะ moment นั้นพอเราเสร็จแล้วอ่ะเราก็เลยเดินไปถามพี่เขาเท่านั้นเองเพราะว่าเป็นนักกีฬาลีลาศมาตั้งแต่เด็กนะคะเป็นนักกีฬาแบบ10 กว่าปีอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าวัฒนธรรมการเดินไปถามกรรมการการไปคุยกับกรรมการอย่างเงี้ยมันปกติ ซึ่งเราก็เดินไปถามตลอดแหละเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเกิดเราจะแพ้เราไม่ชนะอะไรเงี้ยมันปกติมากเราทำใจได้สบายมากแต่เราแค่อยากรู้เท่านั้นเองว่าแบบเราไม่ดีตรงไหนเราอยากได้ยินความเห็นเขาอะค่ะว่าเขาเห็นเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ย้อนแย้งเพราะว่าไอ้ที่เรื่องพูดมีคุณค่าคือเนทไม่ได้โพสต์เองไม่ได้อยู่ดีๆก็แบบออกมาพูดว่าแบบเฮ้ยเวทีไม่มีคุณค่าแต่ว่ามันเป็น status ของพี่คนหนึ่งเขาพูดถึงเรื่องนางงามพอดีแล้วเขาก็แบบ mention เนทมาว่าแบบเป็นกำลังใจให้นะทำดีแล้วพี่ไม่ได้รอดูผลแต่ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วเนทก็ไปตอบเขาค่ะว่าไม่เป็นไรคือเนทตกรอบแล้วแต่อย่างน้อยก็ได้รู้ว่าเวทีนี้ไม่ได้มีคุณค่าแบบที่เนทตามหาได้แค่พูดว่าแบบเอ้ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราตามหาอย่างน้อยเราก็ได้รู้เท่านั้นเองก่อนมาเราก็มีความคาดหวังอย่างหนึ่งแต่ว่าพอมาแล้วเราก็ได้ค้นพบว่ามันเป็นอะไรอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะไม่เข้ากับตัวเราหรือตัวเราก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาตามหานั่นคือคำตอบที่เขียนไปซึ่งมันสั้นมากแล้วก็คนที่ไม่รู้จักก็อาจจะตีความไปได้ว่าแบบออกมาพูดว่าเวทีไม่มีคุณค่าอะไรเงี้ยเราก็เคลียร์แล้วว่า มันเป็นการโหวตจากกรรมการหลาย ๆ ท่าน เราก็รู้สึกว่าก็คนที่คิดว่าเราสมควรเข้าก็คงมีแหละ แต่ว่าก็แค่มันน้อยกว่าคนที่เขารู้สึกว่าเราไม่สมควรเข้า ต้องบอกว่ามีเพื่อนที่เคยประกวดนางงามเยอะ อย่างเพื่อนสนิทที่สมัยมหาลัยก็มีคนหนึ่งเขาเคยประกวด เขาก็เข้า 10 คนระดับเวทีระดับประเทศนะคะ เขาก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยเนทมาได้เลยเนททำได้ทุกอย่างกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยสบายมาก เราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเกิดเพื่อนที่เขาไปประกวดแล้วเขายังแบบมั่นใจว่าเราทำได้ เราก็น่าจะทำได้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าตอบที่เป็น keyword อะค่ะ น่าจะตอบได้ดีกว่านั้น เพราะว่าตอบลนไปนิดนึง ก็สอนว่าจะโพสอะไรในการเขียนการพิมพ์อะไรเงี้ยตัวหนังสือมันไม่มีเสียงอะเนอะเราควรจะคิดให้เยอะกว่านี้อะค่ะ ไม่เชิงเสียใจค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าก็เป็นความผิดพลาดอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าถ้าแก้ได้ก็ดีได้รู้สึกว่าความผิดพลาดทุกอย่างมันก็สอนให้เราแบบโตขึ้น รู้จักอะไรเยอะขึ้น ตอนนี้เน้นมีสปอตไลท์มากขึ้นใช่ไหมคะเราเวลาเราอยากพูดอะไรอะไรเงี้ยก็อาจจะมีคนสนใจขึ้นแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เราตั้งใจอยู่แล้วที่เรามาประกวด นอกเหนือจากที่เราบอกว่าเราอยากไปเดินสวยๆบนเวที เรารู้สึกว่าเรามีประเด็นทางสังคมหลายอย่างที่อยากออกมาพูด เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่มีคนสนใจมากขึ้นเราก็จะมีคนรับฟังเยอะขึ้นแล้ว เป็นเรื่องดี ถูกวิพากษ์วิจารณ์ใช่ไหมคะ เราก็ต้องบอกตัวเองก่อนว่าเราไม่สามารถทำให้ทุกคนเชื่อเราได้อะแต่เราก็พยายามแสดงความจริงใจบางคนทักมา inbox มาอะไรเงี้ยก็แบบโทรคุยไหมคะเราก็อธิบายให้เขาฟังอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีหลาย ๆ คนพร้อมรับฟัง อยากให้ทุก ๆ คนอย่าตัดสินแค่อะไรที่มันอยู่ด้านหน้าค่ะ ว่าเขาแสดงเอาออกอะไรออกมาว่าจุดยืนเขาอยู่ตรงไหน แต่ว่าให้มองไปถึงเบื้องหลังจุดยืนด้วยว่าเหตุผลที่เขาคิดแบบนั้น เขาโตมาแบบไหน สิ่งที่หล่อหลอมมาสังคมรอบข้างเขาเป็นแบบไหนทำไมเขาคิดแบบนั้น คือแบบทุกคนก็มี motive ของตัวเองที่มันต่างกันนะคะ ถ้าเราพยายามเข้าใจเราก็จะอยู่ร่วมกันได้ อย่างเราเห็นแม่เราใช้กฎหมายอะไรเงี้ยเราก็พยายามเข้าใจว่าเออสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันไม่ตรงกับหลักสากลนะ แต่สำหรับเขามันคือการทำผิดกฎหมายมันคือกบฏเราก็พยายามเข้าใจค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะคิดไม่เหมือนกัน แต่ก็พอพยายามเข้าใจในสิ่งที่เขาคิด แล้วมันเป็นเรื่องของความรู้สึกด้วยอะเนาะมันไม่ใช่แบบตรรกะอย่างเดียว มันมีความรู้สึกมาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนใจเย็นแล้วก็ใส่ใจรายละเอียดในความรู้สึกของทุกฝ่ายอะค่ะ หลาย ๆ อย่างพอมันเป็นแม่ลูกเนี่ยรู้สึกว่าหลาย ๆ บ้านก็น่าจะเป็นแม่ลูกเขาจะรู้สึกว่าคือถ้าคุยกับคนอื่นอะเขาจะใช้เหตุผล แต่ถ้าเป็นลูกตัวเองเป็นคนพูดอะมันจะเหมือนมีอารมณ์อะไรมาเกี่ยวข้องเยอะแยะแล้วมันก็จะคุยกันยากเรื่องเหตุและผล แต่ว่าก็พยายามคุยค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะเสรีภาพทางความคิดการตัดสินใจมันก็อยู่ที่เขาเนทไม่สามารถไปบังคับเขาได้ คือเนทคุยตลอดค่ะแล้วก็คิดว่ามันดีขึ้นแล้ว แต่ว่าให้ห้ามเลยเนทคิดว่าจริงๆ ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเราห้ามพ่อแม่เราไม่ได้ ก็เป็นคนมั่นใจในตัวเองค่ะ ตั้งแต่เด็กแล้ว เพราะว่าทำอะไรมาเยอะ เราเป็นแบบเป็นนักกีฬาลีลาศตั้งแต่เด็กเราก็ทำกิจกรรมทุกอย่างเลย เป็นทีมเชียร์โรงเรียน เป็นดรัมเมเยอร์โรงเรียน ถือพานพิธีกร ถือป้ายโรงเรียนอะไรเงี้ยคือทำมาหมดเลยตั้งแต่เด็กก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็มั่นใจแล้วค่ะ ส่วนคนที่ตัดสินใจเนทผิดๆนะคะ ถ้าทุกคนฟังมาถึงตอนนี้ก็น่าจะเปลี่ยนความคิดได้เยอะแล้ว เพราะว่าสิ่งที่ก่อนหน้านี้คนตัดสินมันอาจจะเป็นแค่ตัวหนังสือนิดหน่อย แล้วก็เป็นพาดหัวข่าว มันค่อนข้างจะชี้นำให้คนรู้สึกแย่กับตัวเราได้ เนทคิดว่าถ้าทุกคนดูถึงตอนนี้ก็น่าจะเปิดใจให้เนทมากขึ้นว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรค่ะ ไม่ได้มี เจตนาร้ายต่อกองประกวด ไม่ได้มีเจตนาไปด้อยค่าผู้เข้าประกวดคนอื่นๆ แล้วก็ไม่เคยเห็นด้วยกับกฎหมายที่เรารู้สึกว่ามันไม่ตรงกับหลักสากลได้รู้สึกว่าเนทอยู่รอดมาได้แบบ 27 ปีแล้วก็สบายดีมากๆ เพิ่งมารู้สึกว่ามันมีปัญหาก็ตอนแบบประกวดนางงามเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แล้วก็โชคดีที่เพื่อนๆ หรือว่าคนรอบตัวสังคมทุกคนนะคะดีเนทอะเคยไปอ่านมาว่าจริงๆแล้วความมั่นใจอะค่ะมันเริ่มมาจากการที่เราจะต้องเอาตัวเองอะไปอยู่ในสังคมที่ทุกคนมีพลังบวกทุกคนคิดบวก ซึ่งเนทโชคดีที่แบบโตมาในสังคมที่ทุกคนมีพลังบวกเยอะมากๆ เราก็เลยสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ แล้วก็มั่นใจตัวเองได้ แล้วก็ที่สำคัญคือเนทรู้สึกว่าเนทไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน